สิ่งที่พนักงานร้านสะดวกซื้อเป็นนะคะ ในระยะหนึ่งหรือเริ่มเป็นนะคะ นั่นก็คือความกดดันค่ะ เพราะหลายๆ คนรู้อยู่แล้วค่ะ ไม่ว่าคุณจะทำงานไหนก็แล้วแต่ค่ะ ทุกอย่างมันมีความกดดันอยู่แล้ว แต่อยู่ที่ว่าเราจะเอาความกดดันนั้นมาเป็นพลัง หรือจะเอาความกดดันนั้นมาเป็นปัญหากับตัวเองค่ะยาดานะคะ อดีตพนักงานประจำร้านสะดวกซื้อเนาะเรารู้นะคะว่านะวิวัฒนาการของการขายหรือวิวัฒนาการของการทำงานนะคะ จะไม่เหมือนกันค่ะ ตอนยุคที่เราทำแรก ๆ ก็จะไม่เป็นแบบนี้ จะไม่มีความกดดันมากขนาดนี้ แต่พอเรื่อยไปเรื่อยไปค่ะเนาะด้วยความที่โลกเขาเปลี่ยนแปลงเขาก็ต้องนะร้านสะดวกซื้อเนาะหรือเขาเรียกอะไรสถานที่ที่เราให้บริการเขาก็จะเปลี่ยนไปค่ะ ตามยุคตามสมัยตามกาลและเวลานะคะ รู้ไหม มันก็เลยทำให้นะคะ พนักงานประจำหรือพนักงานร้านสะดวกซื้อนะคะ มันมีความคิดเนาะเพราะมีความกดดันค่ะ เพื่ออะไรคะเพื่อเราจะต้องทำให้ทันกับโลก หรือเราจะต้องทำให้ทันและเราจะต้องพัฒนาไปพร้อมกับโลกแต่พนักงานส่วนใหญ่ค่ะเนาะเป็นพนักงานที่เคยทำมานานบางทีนะคะ มันมีความกดดันเพราะเราไปตามเขาไม่ได้ เพราะเราตามเขาไม่ได้ มันก็เลยทำให้เรามีความกดดันทำให้เราเป็นหนี้หนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะที่ทำให้เรากดดันนะคะ แล้วเนาะเพราะอะไรคะเราต้องกดดันเราต้องทำกับสิ่งสิ่งนี้เนาะและอีกอย่างหนึ่งเงินเดือนหรือการค่าใช้จ่ายของเรามันก็จะอะไรคะ งานของเรานะคะ ปกติเคยมีอยู่แล้วพอดีอยู่แล้ว แต่พอวิวัฒนาการเพิ่มขึ้นนะคะ ความกดดันมากขึ้นหนี้ก็เพิ่มมากขึ้นเนี่ยค่ะ มันก็เลยทำให้พนักงานประจำนะคะ มีทั้งความกดดันและพร้อมกับการเป็นหนี้ค่ะ ใครที่เป็นอยู่นะคะ ฟังคลิปนี้ค่ะยาดานะคะ อดีตพนักงานประจำเนาะอยากเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ กดลิงก์ที่ใต้โปรไฟล์ติดตามกันได้นะคะยาดานะคะ มีกลุ่มให้ทุกคนเข้านะคะ กดที่ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ